แลมโบ้ลั่นใช้กฎหมายจัดการกับผู้ชุมนุมเหมาะแล้ว ชี้ทำผิดซ้ำซาก นับวันยิ่งหนักขึ้น ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ไม่ตกหลุมพราง ซัดคนเลวเข้าคุกไล่พ้นประเทศ ถือดีจะเปลี่ยนการปกครองประเทศ นายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีกลุ่มราษฎรเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และให้ยุติใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินคดีผู้ชุมนุมว่าที่มีการดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้ชุมนุม ถือว่าเป็นการทำตามกฎหมายที่มีอยู่ มีความเหมาะสมที่สุดแล้ว ตอนนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมทำการจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันอย่างหนัก ดังนั้นรัฐบาลและเจ้าหน้าที่จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมด ทั้งนี้มองว่าหากผู้ชุมนุมกระทำผิดกฎหมายอย่างหนักเช่นนี้ต่อไป คนในประเทศก็ยอมรับไม่ได้เช่นกันซึ่งที่ผ่านมานายกไม่เคยห้ามการชุมนุม และตักเตือนด้วยความห่วงใยในฐานะลูกหลาน ว่าอย่าทำผิดกฎหมายบ้านเมือง แต่ผู้ชุมนุมได้ทำผิดซ้ำซากอีกทั้งจาบจ้วงสถาบันอย่างหนัก และนับวันยิ่งกระทำมากขึ้น ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต้องบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมดดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม ซึ่งตนมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศที่รักประเทศ รักสถาบันต้องการให้บังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้ชุมนุม เพราะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของแกนนำผู้ชุมนุมที่กำลังทำให้เกิดความรุนแรงวุ่นวายกับบ้านเมือง หวังเพียงสร้างสถานการณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดความอดทน ใช้กำลังสลายการชุมนุมตามที่แกนนำต้องการ เพื่อเรียกร้องความเห็นใจและใส่ร้ายรัฐบาลใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม ทั้งนี้นายสุพรกล่าวต่อว่าใครก็อ่านแผนเกมตื้นๆของแกนนำเหล่านี้ออก รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ตกหลุมพราง จึงต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้ความนุ่มนวล อดทนถึงที่สุด และหันมาบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ รวมถึงใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับพวกคนเลวๆเช่นนี้ ถือว่าทำถูกต้องและได้รับเสียงเรียกร้องตบมือให้กำลังใจจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่เดินมาถูกทางแล้วนอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ควรมีจิตสำนึกด้วยว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย หากไม่อยากถูกดำเนินคดีก็ควรหยุดจาบจ้วงสถาบันและยุติการชุมนุมไป อย่าพูดหรือคิดเอาแต่ใจตัวเอง ต้องฟังเสียงจากคนอื่นบ้าง กล้าทำแล้วก็ต้องกล้ารับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง และยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ที่ผ่านมารัฐบาล เจ้าหน้าที่บ้านเมือง รวมถึงประชาชนในประเทศก็พยายามใช้ความอดทนที่จะไม่ดำเนินคดีกับแกนนำผู้ชุมนุม แต่มาถึงตอนนี้ก็คงไม่มีใครที่จะทนกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมได้อีกต่อไป คนเลวๆคิดล้มล้างการปกครอง ถือเป็นพวกคิดกบฏต่อประเทศ กาหาญชันชัยคิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศให้เป็นสาธารณรัฐ สมควรต้องจับแกนนำเหล่านี้เข้าคุกให้หมด หรือไม่ก็ต้องช่วยกันขับไล่ออกนอกประเทศโดยเร็ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย